สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ร้านบ้านกอกโฟนนะฮะ ก็จะมารีวิวตัว Tablet สามG นะครับ ตัวนี้ เป็นแท็บเล็ตใส่ซิม โทรได้เล่นเน็ตแรงนะครับผม เพราะเป็น สามจี นั่นเองนะฮะ ซึ่งทางร้านมีจำหน่ายอยู่ด้วยกัน สี่ ลายนะครับผม ลายที่หนึ่งครับ เป็นลายน้องหมีตัวนี้นะฮะ ลายสาวน้อยผมเปียสีฟ้า ลายสาวน้อยไปเที่ยวนะนะครับผม แล้วก็ลายหมีรูปหัวใจแบบนี้นะครับ น้องๆสนใจรุ่นไหนก็แจ้งมานะครับผม พี่จะรีวิวเป็นตัวนี้นะครับ อันดับแรกก็มาดูอุปกรณ์ภายในกล่องกันก่อนนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นของ iNovo นะครับ iNovo iTab เจ็ดศูนย์ห้า นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นแรมหนึ่ง รอมแปดนะครับผม เป็น Android โหลดแอปโหลดเกมตามชอบได้เลยนะครับ มีอุปกรณ์ชาร์จนะครับ สาย ยู เอส บี Small Talk สายต่อแฟลชไดรฟ์นะครับผมก็ได้นะฮะ แล้วก็มีซิลิโคนด้วยครับ ซิลิโคนแล้วก็ฟิล์มกันรอยนะครับ เป็นฟิล์มกันรอย อ่า อุปกรณ์มีให้ครบชุดเช่นเคยครับ ตัวเครื่องนะฮะ ตัวเครื่องก็จะเป็นจอ เจ็ด นิ้วนะครับ จอ เจ็ด นิ้ว อันนี้ อันนี้พี่ลดแสง ลดแสงลงมานะครับ เพราะว่าถ้าแสงจ้ามากมันก็จะทำให้เห็นเฉพาะตัวหน้าจอเนาะนะครับ ผมลดแสงลงมานะครับ นี่ครับ ลดแสงลงมาประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ตัวเครื่องนะครับผมก็จะ อ่า เป็น เจ็ด นิ้วนะฮะ ด้านบนก็จะเป็น อ่า ช่องเสียบ ยู เอส บี Small Talk ปุ่ม power ปุ่ม power ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ การใส่ซิมนะครับ ผมให้แกะด้านบนนะครับ ผมเอามือแกะด้านบนออกนะครับผม ก็จะมีใส่ memory แล้วก็ใส่ซิม สองซิมนะครับผม ซิมล่างสุดเนี่ยก็จะเป็นซิมหนึ่ง ข้างบนเป็นซิมสองนะฮะ มีกล้องหลังแล้วก็กล้องหน้านะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา สามพัน มิลลิแอมป์เลยนะฮะ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับผม แล้วก็ถ้าลูกค้าซื้อไปนะครับผม กล้องหลังมันจะมี อ่า ฟิล์ม มีฟิล์มบางๆตรงนี้นะ ให้แกะออกด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะว่าทำไมถ่ายกล้องหลังแล้วมันออกเป็นสีฟ้าๆนะฮะ แกะฟิล์มออกด้วยนะครับ นะฮะ นี่ก็คือ เอ่อ หน้าจอนะครับผม หน้าจอ ก็เป็น Android นะครับผม เป็น Android ก็โหลด Face โหลด ไลน์ YouTube อะไรได้เหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปเลยนะครับผม นะฮะ ใส่ได้สองซิมนะครับผม นะฮะ สองซิม Wi-Fi Bluetooth จี พี เอส นะครับ นี่ครับก็เป็น Android นะครับ Android โหลดแอปโหลดเกมได้ปกติเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะ YouTube นะครับผม แท็บเล็ตจอ เจ็ด นิ้ว เหมาะสำหรับดูหนังฟังเพลงนะครับผมตัวนี้ก็พิเศษใส่ซิมได้โทรได้เล่นเน็ตจากซิมก็ได้นะครับผมหรือที่บ้านมี Wi-Fi ก็เล่นจาก Wi-Fi เลยนะครับผม ครับเสียงลำโพง อ่านะครับ อันนี้เป็นวง อิปูนิบอิปิ เอ้ยปูนิบอิปินะครับผมอ่าเป็นประมาณนี้นะ YouTube นะครับ YouTube ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปครับจะมาทดสอบเล่นเกมดูนะครับผมเกมนะฮะก็แนะนำให้เป็นเกมอ่าที่เป็นกราฟิกกลางๆนะครับผมไม่ใช่กราฟิกที่สูงมากเกินไปนะครับเพราะว่าสเปคก็ไม่ไม่ได้แรงขนาดนั้นเนาะนะครับผม ราคาจะบอกอีกทีนะฮะว่าราคาเนี่ยช็อกแน่นอนนะครับ เล่นเกมตัวนี้เลย Angry Ugly Shark หรือเปล่า เห็นในลูกชายมันเล่นนะครับผม เล่นเกมเก่งกว่าพ่ออีกนะฮะ เอาตัวนี้เลย เฮ้ ต้องกินปูกินหอย อ๋อคะแนนตัวนี้ เมื่อกี้ลองเล่นโดนระเบิดตายเลยนะครับไม่ไม่เคยเล่นเนาะ เดี๋ยวให้มันโหลดก่อนนะฮะ มามามา ลงน้ำมา นะครับ กินปลากินปลา กิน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  นะครับผมก็เป็นเกมระดับอ่าเห็นเต่าเห็นเต่ากินเต่ากัน เต่าไปไหนเต่าไปไหน กินเต่ากินเต่าเรียบร้อย <laughs> นะครับผมก็เป็นเกม สามดี กลางๆนะครับผม สำหรับหนูน้องๆไว้เล่นอ่าที่บ้านนะฮะอ่า ก็ประมาณนี้เล่นได้นะครับผม อ่าต่อมาครับก็จะมาลองเล่นโซเชียลดูนะครับ เข้าเฟซดูนะ นะครับ จะเล่นแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะฮะ เพราะมันหมุนได้นั่นเองนะครับ ก็เหมือนสมาร์ทโฟนทุกอย่างนะครับ พูดง่ายๆนะครับ ก็ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็เข้ามาที่ Facebook แล้วก็ search พิมพ์พิมพ์คำว่าร้านบ้านกอกโฟนนะครับผมนะฮะ เป็นเพจของร้านนะ ร้านบ้านกอกโฟนนะครับผม อ่านะครับ สนใจก็ติดต่อมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาดูการโทรนะครับผมการโทร ก็จะมีลำโพงสนทนาตรงนี้นะ แล้วก็ไมค์ข้างล่างนะครับผมโทรเหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปเลยนะครับ
ขอนำท่านสู่ประสบการณ์ใหม่
นะครับโทรได้เล่นเกมได้
ครบทุกบริการ
เล่นเน็ตผ่านซิมได้นะครับผม Wi-Fi Bluetooth จี
เร็วก่อนเริ่มทำ รายการนะคะ
พีเอส มีให้ครบทุกอย่างนะฮะ มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ที่เหนือกว่า
สวัสดีค่ะ True Call Center หนึ่งสองสี่สอง
สมาร์ทโฟนก็คือมัน เป็นจอใหญ่นั่นเองนะฮะ มันเป็นจอใหญ่
ที่หนึ่งเก้า
มันเป็นจอใหญ่ทำให้อ่าดูหนังเต็มตาเล่นเกม สนุกสนุกตรงนี้นะครับผม เอาวางก่อน เปลืองตังค์ <laughs> นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะฮะ ของตัวนี้ครับ แท็บเล็ตใส่ซิม สามจี นะครับผม iNovo iTab เจ็ดศูนย์ห้า นะนะครับผมสนใจก็ทักทางแชท inbox เพจร้านมาเลยนะครับผม ทางเรามีบริการส่งแบบเก็บเงินปลายทางนะครับผม เก็บเงินปลายทางโดย Kerry นะครับ ลูกค้าสั่งก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ ก็จ่ายตังกับคนส่งนั่นแหละนะครับผม ลูกค้าจะได้สบายใจนะฮะ โอเคนะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับสำหรับสินค้าดีๆจากร้านบ้านกอกโฟนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า